ค่ะมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ อยู่กับช่วงน้องไมค์พาเที่ยวนะคะ วันนี้พามาเที่ยวสามข้าวสตอรี่
ที่ไหนคะ จังหวัดไหนคะ
จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ อันนี้
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย อุ้ยน่าเล่นน่ะอื่นเศร้า
มาครั้งแรกไหมคะของน้องสมายค่ะ
มาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ
ไหโบราณหนึ่งร้อยปี
เฮ้ยอันนี้น่าเล่นมาก อันนี้เล่นอยู่อ่ะ ถือนั่งอยู่หน้า
สะพาน อุ๊ย อันนี้เล่นอยู่ใช่ไหม
ลินเตแชทไลน์บ่สนใจการ
โอ้ <laughs> มายไปสิ สะพานวัดใจห้าสิบ
หนูนั่นบ่ได้กินข้าวสอบไปโรงเรียน
สะพานพระรามแปด เธอ เธอกล้าไปไหมเนี่ย
อีแม่โพดอยู่นั่นละว่าโสดเพิ่นเด้ค่ะ
ไม่ ไม่แกดูนี่
อีพอเพิ่นว่าโสดสนิทบ่มีไผอีลาเลยงงจักเป็นลูกผู้ใดแม่บ้องไม่ไผให้กำเนิดหนูมา
มีสติเด้อไปค่อยๆไปตกน้ำบัวเลยนะ <laughs>
ฐานลูกเสือปห้า
โสดโสดโสดแม่คอยพูดตัวคนในไลน์อีพ่อเพิ่นกะแห้งให้พูดว่าโสดต่อคนในเฟซหนูปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซ
โอ้ยฉันลาออกเด้อฉันบ่ไปนำดอก
มันน่าสมเพชบ่หัวหนูเป็นลูกผู้ใด
ไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวหลานจะตก
อยากถามปู่ย่าตายายว่าหนูลูกไผบอกแน่ได้บ่ทึงแม่ทึงพ่อเพิ่นว่าโสดหนูเลยสงสัยขันแม่นซุ่มเจ้าโสดแล้วหนูนี่เป็นลูกผู้ใดมันอุกอังใจเสือเอิ้นไม่ไผว่าแม่สันบ่
น้องไมค์กลับมาเลยไม่ต้องพากันไป ตกลงไปนั่นโทรศัพท์สองหมื่นได้ซื้อใหม่เด้อ
นอมนอมนอม คนละห้าสิบบาทนะลูกนะ ถ้าตัดสินใจไปแล้วไปเก็บ ฮะ น้ำ
โสดโสดโสดแม่คอยพูดตัวคนในไลน์อีพ่อเพิ่นกะแห้งให้พูดว่าโสดต่อคนในเฟซหนูปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซมันน่าสมเพชบ่หัวหนูเป็นลูกผู้ใด
เย้ อันนี้ลงแล้ว
โสดโสดโสดแม่คอยพูดตัวคนในไลน์อีพ่อเพิ่นกะแห้งให้พูดว่าโสดต่อคนในเฟซหนู้ปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซ
เออ ไป เย มันก็จะน่ากลัวตรงกลางตรงนั้นนะคะทุกคนที่แบบ
มันน่าสมเพชบ่หัวหนูเป็นลูกผู้ใด
มันไม่มีที่จับเนาะไม่มีเชือกแล้วก็ต้องนั่งลงนะคะ จะได้ ไม่ตกนะคะ นั่งลงลวกนั่งลง เออ ค่อยๆไต่มา
แม่ เราต้องให้สุด
เฮ้ยไม่
เราต้องให้สุด
ไม่ มันไม่ได้สุด เธอไม่ได้เล่น สุดแล้ว น้องไม้ทำได้ น้องไม้บ๊ายบายหน่อย เย้ น้องไม้ทำได้ ดูพี่เขากำลังมานะคะ ก็สูงนิดนึงอยู่นะคะ ทุกคน ดูพี่เขากำลังเดินมา ข้ามมาแล้วนะคะ เออ สบายแล้วนะคะ